เอ้า ป๋า
ว่าไง
หมดกี่บาทล่ะ
โอ้ยังไม่รู้
ฮะ
ยังไม่รู้เขายังไม่เขียนบิลมา
โอ้ยังไม่รู้บอก
นั่นแหละ ไงสวยไหม
ตะโจดมาแทงรูยัง
แพงแล้ว
แทงแล้วบอก
เจอไป 3-4 รู
เป็นยังไง
<laughs> อ่ะ
เป็นยังไง
มันรวมเนาะมันเก่ามันเกแล้ว
เห็นป้าแกบอกว่า
เนี่ย
ช่างเห็นหน้าแล้วกลัวเลย
กลัว
เป็นไรอ่ะ
กลัวอะไรหน้าซีดเลย เก็บกองรถหน้าซีดเลย
ป้าบอก
โอ้
หยิบบินมาเนี่ยหน้าซีดเลยเหรอ
หยิบบินมาตกใจเลยมันถูกลอตเตอรี่
ช่างกลัวเลยเหรอ
ช่างแล้วซีดตามเลยช่าง โอ้ ซ่อมบำรุงแต่ละที
ซื้ออะไรหมดเท่าไหร่ครับ
เสียอะไร 8,000
8,000 โอ้ยหมดน้อยกว่าผมตัวนี้
ทำมาเยอะเนาะ
หมดน้อยกว่าผมอยู่ เสร็จแล้วไปโรงงานไหนนี่
กี่ นี่
ฮะ
วิ่งเข้าประโคนชัย400เที่ยว
โอ้
บ้านควาวอีก100เที่ยว นี่ตรงนี้อีก100เที่ยว
คนชัยไม่น่าวิ่งหรอก ไฟแดงเยอะ
ผม
ไม่ได้เที่ยวหรอก
สั่งให้สภ.เขาปิดไฟแดงให้เลยเปิดไฟเขียวเลยเห็นรถดำไปเปิดเขียวอย่างเดียว เส้นใหญ่เนาะ
ใหญ่แท้ จ่ายเขา
มันก็จ่ายอะไรเนาะ
เยอะ ผมก็ไม่มีงานเลย
ไอ้ว่าไปต่อยสัญญาคาราบาว7 เดือนอีกนะ
จะเข้าคาราบาว
ไปด้วยเด้อ
เขาเรียกเข้าวันจันทร์นี่แหละ
ขอแบ่งสัก2 เดือนไป
ได้7
ได้7ผมเอา2ไป
เอาอะไร
แบ่งกันวะ
แบ่งอะไร
เดี๋ยวมีงานไม่แบ่งนะนี่งานเยอะนี่แถวเนี้ย
เข้า7 วันเอง
7 วัน โอ้ไปคนเดียวไปงาน
7 วัน
นอนดีกว่า
แบ่งกันบ่
ไม่แบ่งไม่เอาแล้วแต่7 วันไม่เอา คุ้มค่าน้ำมันหรอก ซ่อมแล้วก็จอดไว้ดูก่อน
อันนี้ซ่อมแล้วไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้ว ขายทำคอนเทนต์เนาะ ขาย
ไปวันไหนว่างๆไปหาดูหัวอยู่รังสิตไป
ไปวะคืออย่างเนาะ
เนาะ
ขับรถเล่นไปวันหนึ่ง
เออ ไปวันไหนอะ
สักอาทิตย์หนึ่งก่อน
ฮะ
เดี๋ยวจะวิ่งงานเนาะนี่จะวิ่งงาน
วิ่งตรงไหน
พรุ่งนี้ถ้าตรงนั้นเขาให้บอกก็น่าจะเริ่มเลยแหละ ไปดูเมื่อกี้ไม่เห็นเจ้าของแกบอกไว้ตั้งแต่ตอนไปทำชั่วโมงให้แกแล้วว่าแกอยากได้สระ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจแล้ว
ดินอยู่ประมาณ100 รถอ่ะพอดีอ่ะ
เขาเปลี่ยนใจแล้ว
ไม่เปลี่ยนเนาะ
เพราะว่า ผมไปให้ราคาไปแล้ว บอกว่า ป้าสุนไม่กล้าให้
โอ้
ผมก็เลยไปจ่ายเลยเที่ยวละ20 บาท
ไม่ต้องให้ดอกแถวนี้ยังขุดได้อยู่
ไอ้เขาบอกว่าโอ้ นายดีแท้มาขุดให้เงินด้วย
บ่ออยู่นี่หนึ่ง นี่ ตรงนี้เป็น100 ไร่อ่ะ
อืม
เนี่ยออกจากทางนี้ไป แล้วเลี้ยวซ้าย
อ่า
เป็น100 ไร่
เพราะว่าคนแถวนี้ขุดไม่ค่อยให้เงินเขาเลย
โอ้ไม่ให้หรอก ให้ทำไมเนาะทำงานให้แล้วจะไปให้เงินเขาอีกไหม
โอ้ ตายเลย
นี่ไปวางตาช่างกันนี่คือไหม วางตาช่างกัน
โอ้อย่าไปวางเลย
นะ
ไม่ต้องหรอก
แล้วตอนเย็นเขามาขายไหม เอาไม้มาขายปุ๊บ
มันวิ่งไม่ได้แล้ว แบกไม่ได้วิ่งไม่เหลือ
นะ ก็ย้อนไอ้เบรกดินไม่ได้เลยจะหันไม้ซื้อไม้นะ
ซื้อไม้ก็ไม่ได้เพราะว่าแบกไม่ได้
เอ๊ะ
เห็นไหมนนเขาขายแต่ช่างออกจน
เบรกก็จุ่มนี่ไม้ช่วง ทุ่มสองทุ่มออกไปขาย มันจะไปกลัวอะไรเนาะ ตอนนี้นี่ตอนนี้เขาก็เอามาส่งเรานะ ส่งเสร็จเช็คบิลเบิกตังค์นั่งกินเบียร์
อืม
นี่
ไปศึกษาดูดีๆก่อน
ซุ่มให้
ศึกษาดูก่อน มัน
เดี๋ยว
ได้กำไรเยอะไหมก่อนจะลงทุนอะไรน่ะ
กำไรเราเอาบวกอ่ะ ก็เอาแต่ได้แต่ตันละ150 บาทเพราะว่าอยู่ได้
บอก
ร้านของไอ้เจ้านู่นว่า กินตันละ100อ่ะ
อืม
ตันละ100เขาอยู่ได้ เขา10 ตันเขาก็1,000ไหม
อืม
วันหนึ่งมันกี่ตันล่ะประมาณ30 ตัน30 ตันก็3,000เอาหักค่าน้ำมันหักค่าเอาไปก็ เอาสัก1,500หรือ2,000อ่ะวันต่อวัน
อืม
มันก็ได้ นะ
โอ้กี่โมงแล้ววะนี่ จะค่ำแล้ว โอ้ย5:30แล้วนี่
ไปไหน ไปร้านอาหารวะ
ไปหานิ้งนองหน่อย ไปไปก่อนแล้ว
ไป
สวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวไปด้วยคาราบาว